คำพังเพยที่ว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีคงใช้ได้กับวงการลูกหนังไทยที่ไม่สิ้นนักเตะมากความสามารถมาทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นปิยะพงษ์ผิวอ่อน เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ก่อนมาเป็นยุคนี้ ชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมกเกอร์กัปตันทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน ซึ่งล่าสุดเป็นข่าวกระฉ่อนเอเชีย ด้วยการย้ายทีมจากคอนซาโดเลซัปโปโร ไปยังคาวาซากิฟรอนตาเล่ แชมป์เจลีกสี่สมัยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะมีรายงานว่าค่าตัวของกัปตันทีมชาติไทยค่าสูงถึง สี่ร้อยถึงสี่ร้อยสิบ ล้านเยน หรือราว หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท พร้อมรับค่าเหนื่อยเฉียด สอง ล้าน ส่งผลให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะไทยที่มีค่าตัวในการย้ายทีมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งเส้นทางลูกหนังของชนาธิป สรงกระสินธ์เริ่มต้นฟุตบอลอาชีพกับ บี อี ซี เทโรศาสนะในเวลานั้น ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า ก่อนย้ายมายังเมืองทองยูไนเต็ดในปี สองพันสิบหก จากนั้นชนาธิปเริ่มออกล่าความฝันดินแดนปลาดิบตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด คอนซาโดเลซัปโปโร ด้วยสัญญายืมตัวก่อนทำผลงานได้ดีและมีการซื้อขาดในที่สุด และยึดตัวหลักของซัปโปโรจนถึงฤดูกาลล่าสุด พร้อมเวลานี้ยังถูกยกให้เป็นนักเตะระดับหัวแถวของเจลีก ทว่าเส้นทางของกัปตันทีมชาติไทยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้องฝ่าฟันความเชื่อมั่นของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่ช่วงแรกในเจลีกจะเห็นได้ชัดว่าเพื่อนร่วมทีมยังไม่ค่อยมั่นใจกับเจ้าตัว แต่ชนาธิปงัดศักยภาพออกมาเพียงครึ่งฤดูกาล ก็กลายเป็นที่ยอมรับภายในทีมทันที จากนั้นทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องจนถูกยกให้เป็นเดอะแบ็คของทีมในแดนกลาง พร้อมในฤดูกาล สองพันสิบแปด ชนาธิป สรงกระสินธ์สร้างประวัติศาสตร์มีชื่อติด สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของเจลีกอีกด้วย อย่างไรก็ดีชนาธิปยังลงสนามในเจลีกไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า นัด ยิง สิบสี่ ประตู ยี่สิบ แอสซิสต์ และยังถือว่าเป็นนักเตะที่เปิดประตูให้แข้งไทยหลายราย ก้าวมาโชว์เพลงแข้งในเจลีก ด้วยความสามารถของชนาธิปที่เราเห็นมาตลอด สี่ ปีครึ่งในเจลีก จนเวลานี้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ในญี่ปุ่นก็ว่าได้ ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะยกให้ชนาธิปเป็นแข้งเบอร์หนึ่งของอาเซียนในเวลานี้ หากนับเฉพาะผลงานในเวทีอาเซียนชนาธิปก็พิสูจน์ให้เห็นมานักต่อนัก ที่การันตีด้วยการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งศึกชิงแชมป์อาเซียนมาได้สามสมัย จากการลงเล่นสามครั้งล่าสุดของเจ้าตัวในรายการนี้ พร้อมการคว้าแชมป์สามครั้งล่าสุดของทีมชาติไทย ก็ยังเป็นชนาธิปอยู่ในทีมอีกด้วย เพราะเชื่อว่าการประสบความสำเร็จของชนาธิป สรงกระสินธ์ในญี่ปุ่นจะเป็นต้นแบบการเล่นฟุตบอลของนักเตะไทยรวมถึงทั่วอาเซียนอย่างแน่นอนโดยรูปร่างที่ดูเสียเปรียบแต่มีการทดแทนด้วยความสามารถ เซนส์ฟุตบอลและความตั้งใจในสนาม จนสร้างชื่อกระฉ่อนในญี่ปุ่นและเอเชียในเวลานี้ ทั้งนี้ชนาธิปเตรียมเดินทางไปสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่เพื่อป้องกันแชมป์เจลีกในช่วงกลางเดือนนี้ และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหลังถึงญี่ปุ่น